ความคืบหน้าในการเจรจาเรื่องภาษีตอบโต้ของอเมริกาต่อไทย ที่ตอนนี้เรายังคงตัวเลขมากที่สุดในอาเซียนอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทีมไทยแลนด์ล่าสุดวันนี้นะคะ คุณพิชัยชุนหาวชิระ รองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ก็เปิดเผยความคืบหน้าในการเจรจาระหว่างประเทศไทย และก็สำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐอเมริกาหรือว่า USTR นะคะ คือเป็นการให้สัมภาษณ์แบบกว้างๆ กว้างมาก กว้างแบบ เอาแค่บอกว่าเออตอนนี้มันมีความคืบหน้ามีความต่อเนื่องนะอ่าก็เป็นการเจรจาหารือในรอบสองก็คิดว่าจะโดนใจ แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเราเสนออะไรลงไปบ้างนะคะ ทีนี้คุณพิชัยก็บอกว่าการเจรจาเนี่ยยังเดินหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ เป็นการหารืออย่างเป็นทางการครั้งที่สอง เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองก็คือ สิบเจ็ด กรกฎาคมโดยประเทศไทยได้ยื่นข้อเสนอที่ได้ปรับปรุง ซึ่งรวมถึงข้อเสนอเพิ่มเติมที่ได้มีการหารือกับภาคส่วนต่างๆ เพื่อให้มั่นใจว่าจะตอบสนองต่อความต้องการของสหรัฐ แล้วก็รักษาสมดุลผลประโยชน์ของคนไทยด้วยนะคะ โดยขอยืนยันว่าการปรับปรุงข้อเสนอครั้งนี้น่าจะเข้าเป้า แล้วก็เป็นที่พออกพอใจต่ออเมริกา ในขณะที่จะมี สมดุลมีประโยชน์กับคนไทย และก็อุตสาหกรรมไทยได้เป็นอย่างดีนะคะ โดยบอกว่าข้อเสนอใหม่นี้เนี่ยจะเป็นเป็นผลจากการพูดคุยแล้วก็ทำ stress test ร่วมกับภาคธุรกิจและก็ภาคเกษตรกรรม ซึ่งให้เห็นซึ่งให้ความเห็นที่เป็นประโยชน์โดยแหละภาคส่วนก็มองว่าการเจรจาครั้งนี้ก็จะเป็นโอกาสสำคัญของไทยด้วย ส่วนอัตราภาษีที่เสนอไปเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงคุณพิชัยก็บอกว่าได้รับแจ้งว่าจะนำผลการประชุมเนี่ยไปรายงานให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้รับทราบก่อนนะคะ แล้วก็หากมีการอัปเดตยังไงก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าการเจรจาครั้งนี้จริงๆแล้วยังไม่จบนะคะ มีงานเอกสารที่จะต้องทำกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทีมไทยแลนด์ที่ประจำอยู่ที่กรุงวอชิงตันก็จะยังคงเกาะติดสถานการณ์นี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยค่ะเป็นการได้สัมภาษณ์แบบกว้างๆกว้างมากนะคะ ทีนี้ต้องไปดูรายละเอียดจากสำนักข่าวต่างประเทศ เพราะว่า หนึ่งในทีมไทยแลนด์ที่ไปให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวบลูมเบิร์กเนี่ยก็คือคุณชนิน ชลิสราพงศ์นะคะ เป็นรองประธานหอการค้าไทย แล้วก็เป็นที่ปรึกษาทีมเจรจาฝ่ายไทยด้วย ก็ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็ให้รายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้นกว่าคุณพิชัยนะคะ โดยบอกว่าข้อเสนอใหม่ของไทยนั้นอาจจะช่วยลดภาษีนำเข้าแล้วก็อุปสรรคทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีนำเข้าสำหรับสินค้าสหรัฐประมาณ หนึ่งหมื่น รายการด้วยกัน โดยเขาคาดหวังว่าภาษีศุลกากรขั้นสุดท้ายต่อไทย จะกำหนดเอาไว้ในช่วงประมาณ สิบแป ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งลดลงจากระดับที่ทรัมป์วางเอาไว้ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ข้อเสนอใหม่ซึ่งเป็นข้อเสนอครั้งที่สามนี้ จะส่งผลให้มูลค่าการเกินดุลการค้าของไทยที่มีต่ออเมริกา ที่ปัจจุบันอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์หรือหรือกว่านั้น จะลดลงได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สาม ปีค่ะ นอกจากนี้จะทำให้เกิดการสมดุลการค้าของทั้งสองประเทศเร็วขึ้นกว่าเดิม เป็นภายในเวลา ห้า ปี จากเดิมที่จะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี คุณชนินบอกว่าสิ่งที่เราเสนอไปให้กับอเมริกาเนี่ยอาจจะมากกว่าอินโดนีเซียกับเวียดนามด้วยนะคะ เนื่องจากเราเป็นผู้ผลิต เราจึงมีศักยภาพที่จะใช้สินค้าสหรัฐได้มากขึ้น แล้วก็แปรรูปเป็นสินค้าส่งออกนะคะ เอ่อ นอกจากนั้นค่ะ คุณชนินก็บอกว่าข้อเสนอใหม่ของไทยเนี่ยอาจจะรวมไปถึงเรื่องของการยกเว้นภาษีสำหรับบริการดิจิทัลของสหรัฐที่ดำเนินการในประเทศไทยหรือให้บริการลูกค้าชาวไทย นอกจากนี้ยังอาจให้คำมั่นสัญญาว่าจะนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว เครื่องบินของบริษัทโบอิ้ง แล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารและเกษตรกรรมสำคัญของสหรัฐมากขึ้น อาจจะรวมไปถึงข้าวโพด ถั่วเหลือง แล้วก็ข้าวบาเล่ ซึ่งผลผลิตต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมีความสำคัญต่อฐานเสียงของโดนัลด์ทรัมป์นะคะ โดยคาดว่าอาหารและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรราคาถูกจากสหรัฐนั้นจะช่วยลดต้นทุนของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยงของไทย ซึ่งส่งออกไปยังประเทศต่างๆเป็นจำนวนมาก ต้นทุนที่ลดลงของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ของไทย น่าจะช่วยกระตุ้นผลผลิตของอุตสาหกรรมสัตว์ปีก ปศุสัตว์ และอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารในประเทศตลอดห่วงโซ่คุณค่านะคะ คือบ้านเราเนี่ยมีการเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าเรานำเข้าอาหารจากต่างประเทศนะคะ เขาก็คุณชนินเองก็มองว่าข้อเสนอเนี้ยในการนำเข้าพวกผลิตภัณฑ์ ที่น่าจะมาใช้เป็นอาหารสัตว์ได้เนี่ยก็น่าจะทำให้เกิดผลประโยชน์กับอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงของเราด้วย อาจจะทำให้ต้นทุนลดลงนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็อาจจะทำก็ทำให้อเมริกาก็อาจจะพอใจที่เราก็นำเข้าสินค้าทางการเกษตรของเขาเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย โดยคุณชนินก็บอกว่ามั่นใจว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงได้ก่อน หนึ่ง สิงหาคมนะคะ นี่เป็นรายละเอียดล่าสุดค่ะจากทางทีมไทยแลนด์นะคะ ก็นับถอยหลังใกล้เวลาเข้าไปทุกทีแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือไม่นะคะสำหรับตัวเลข สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้มากที่สุดในอาเซียนในขณะนี้ค่ะ